สวัสดีครับผมวายสามเหลี่ยมออโต้นะครับข้างหลังผมครับพี่ All New หน้าใหม่ครับดาว5บาทผ่อน 5,000 กว่าพี่ตาแตกกันเลยทีเดียวแต่ต้องโทรหาผมติดสายแรกที่เบอร์ 097-939-3944 นะครับหรือ add ไลน์มาที่ @popkk นะครับผมนะนี่ครับผม Isuzu D-Max All New หน้าใหม่ตัวล่าสุดกันเลยทีเดียวนะครับและต้องขอบอกนะครับวันออกรถเดี๋ยวผมให้ติดป้ายแดงเลยนะคือใหม่เลยหรือถอดป้ายขับเลย <laughs> นะครับคันนี้ครับต้องขอบอกว่าไมล์หลักพันครับผมออกใหม่ป้ายแดงเนี่ยราคาประมาณเกือบ 800,000 แน่นอนนะครับนะและต้องใช้เงินแสนกว่าและต้องมาแบกค่างวดหมื่นกว่าแน่นอนนะครับผมนะแต่วันนี้พี่ฟังไม่ผิดครับผมให้พี่ใช้เงินเพียง5บาทและผ่อน 5,000 กว่าตลอดทั้งปีนะครับจากงวดปกติ 9,000 กว่า 10,000 นะประมาณนี้นะแต่ปีนี้น้องพี่ผมช่วยพี่ครึ่งหนึ่งไงน้องออกให้ป๊อปอายคนนี้ออกให้ไปเลยครับพี่บอกเลยว่าโคตรสุดครับผมนะและคันนี้ไมล์หลักพันพี่จด63ปี20ครับโคตรสุดผมพูดเลยนะขายราคาเงินสดแบบเน็ตๆกันเลย 599,000 ครับเป็นไงนะครับโอ้โหถูกลงไปเท่าไหร่เนี่ยเยอะอยู่นะครับ รถยังไม่ถึงปีว่างั้นเถอะนะครับเราไปดูที่ห้องเครื่องกันบ้างครับโคตรสวยครับพี่เหมือนที่บอกนะครับรถตัวนี้ดูแลเหมือนมือหนึ่งทุกอย่างเลยครับพี่ประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับนะแล้วก็เหมือนที่บอกครับรถสภาพไร้ตำหนิยังไม่เคยทำสีเลยนะครับถ้ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพี่คว่ำไฟไหม้กลับมาผมซื้อคืนอยู่แล้วพี่จะคิดอะไรมากเนี่ยรถปี20มันจะมีปัญหาได้ไงนะครับนะอ่ะโอเคเหมือนที่บอกนะครับและก็ พิเศษก็คือดูแลฟรีถึงที่ฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับไม่ว่าพี่อยู่ที่ใดก็ตามผมบริการถ้าซื้อผ่อนก็ไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ถ้าซื้อสดก็เอารถไปส่งถึงที่และถ้ารถมีปัญหาก็เหมือนเดิมครับศูนย์isuzuมีทั่วประเทศก็เอาเข้าศูนย์ได้เลยและเอาบิลมาเบิกกันค่าแรงค่าใช้จ่ายผมบอกให้นะครับนะและถ้ามันต้องซ่อมเกิน15วันจ่ายค่างวดให้เลยสุดยอดปะล่ะนะครับอ่ะนี่ครับดูยางครับยางก็ปี20ครับพี่นี่ยางปี20เลยนะครับนะเดิมๆจากโรงงานเลยครับคุณลูกค้านะครับนะเดิมๆเดิมหมดทุกอย่างครับไปเลี้ยวนะครับนู่นนี่นั่นนะเดิมหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อน ไฟนี่ครับเดิมหมดนะครับเหมือนที่บอกเลยนะ อ่ะโอเคครับด้านท้ายครับไฟใหม่โอ้โหโคตรสวย ต้องขอบอกว่าโคตรสวยครับคุณลูกค้าแล้วมือจับเป็นแบบโครเมียมแล้วก็ซ่อนกล้องมาด้วยถึงจะไม่ค่อยเนียนก็เถอะ <laughs> นะครับอันนี้เนี่ยไปเปลี่ยนเป็นสีขาวนะเดี๋ยวผมจัดให้รถจะดูโคตรหล่อเลยรถสีขาวไฟขาวมันจะเหมือน BM และ Benz ครับพี่นะน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่แล้วครับดีเซลพี่แล้วตัวนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับได้ข่าวว่าโคตรประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 1.9 ครับผมนะโอ้โห อย่างคุ้มครับผมนะโอเคอ่ะแสงมาทางไหนมา ครับนี่เปิดห้องครับเปิดอย่างกว้างครับพี่นี่ครับอย่างกว้างครับดูเลยเข้าไปนั่งนะ เหลือๆดูดินี่แคปเนี้ยยังเหลือๆพี่แล้วที่ใส่ของแบบมาเต็มนะจริงๆนะครับผมอ่ะโอเคครับ อาจารย์ เข้าอีกทางออกอีกทางมันเป็นสโลแกนนะครับโอเคครับมาไอ้เจ้าเราเรื่องในของออปชั่นต่างๆนะครับพี่ตัวนี้รู้ๆกันอยู่นะครับกระบะรุ่นใหม่ เกียร์6 speed ครับผมมีจอมาให้ด้วยทุกอย่างมาให้ครบครับก็ไมล์หลักพันโลนะครับยังไม่ถึงหมื่นนะคันนี้นะ นี่ครับของอยู่ครบหมดเนี่ยอยู่ครบหมดเลยพี่นะครับผมโอ้โห อย่างสุดคันนี้นะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้ครับพี่เรื่องออปชั่นลึกๆนะแรงบิดกี่โมงกี่เมตร search ดูในเน็ตได้เลยครับพี่คันนี้ครับออกใหม่ป้ายแดงเกือบ 800,000 บาทไม่ขายขาย 500,000 กว่าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ใช้เงินออกรถแค่5 บาทนะมือหนึ่งเนี่ยดาวแสนกว่าผ่อนหมื่นกว่าผมไม่ครับผมให้พี่ใช้เงินแค่5 บาทนะและผ่อน 5,000 กว่าตลอดทั้งปีนี้นะจากนั้นก็ไปผ่อนประมาณ 9,000 หมื่นหนึ่งนะครับผมนะใครสนใจโทรหาผม10สายแรกนะถึงจะได้เงื่อนไขนี้ที่เบอร์ 097-939-394 หรือ add ไลน์ไปที่ @popkk ลืมบอกถ้าไม่เอาช่วยผ่อนเอาเงินกลับบ้านได้ 50,000 เลยนะครับนะคันนี้เป็นไงมือหนึ่งใช้เงินเป็นแสนของผมแถมเงินกลับบ้านอีกด้วยนะครับและเหมือนที่บอกนะครับคุณลูกค้าแนะนำคนมาซื้อรถกับผมได้ 10,000 บาทนะหรือคันนี้ยังไม่ถูกใจอยากได้สีไหนแบบไหนอยากได้รุ่นอะไรเหมือนที่บอกครับเรามีรถมากกว่า200กว่าคันออเดอร์เข้ามาเลยมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะแล้วแต่ละกันถ้าพี่อยากพลาดแบบเงื่อนไขเนี่ยมันเด็ดขนาดนี้ก็ถ้าพี่พลาดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเพราะผมปล่อยคลิปขายออกแน่นอนนะครับพี่ยังไงนี้ขอบคุณมากครับ เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ